มาดูการทำงานของมอเตอร์นะครับ เครื่องกลึงทำเอง ตัวนี้มอเตอร์เป็น brushless ขนาด สอง แรง สี่ร้อยห้าสิบ รอบนะครับ เราต้องให้มันได้รอบ เก้าร้อย ก็ทดลงมาจาก แปด นะครับ ทดไป สี่ เป็นวงจร interlock พิเศษนะครับ ก็คือกด forward ทำงานตัวเดียวกด reverse ทำงานพร้อมกันเพื่อปลดล็อกสวิตช์ของมอเตอร์ ดี ซี brushless ที่เป็นถอยหลังครับ ตัวนี้ก็คือผมใช้งานแบบไม่มีเกียร์เลยนะครับ ก็กลึงได้ แต่ถ้ามีเกียร์เนี่ยแรงบิดแม่งจะโหดกว่านี้อีก นึกภาพมอเตอร์สามเฟสดีแรงบิดมันมหาศาลอยู่แล้ว การใช้งานนะครับ ก็ผมมีมีดน้อยเดี๋ยวจะใช้มีดเสาะร่องนะครับ เก็บงาน หลังจากเก็บจนผิวมันเริ่มเรียบแล้วนะครับ ก็ใช้หินเจียใส่ใบขัดเงาขึ้นเลย ทีนี้มันก็จะเรียบเลยนะครับ มันจะเงากว่าเราใช้มีดอีกนะ เพราะถ้าใช้มีดเนี่ยมันก็ไม่เงาเท่าใบขัดอ่ะอืมเดี๋ยวผมจะล้วงในนะครับ เพื่อใส่บ่าของลูกปืนกันรุนตัวนี้จะใช้มีดขนาด สิบสอง มิลนะครับ เม็ด ดี สิบเอ็ด ดูขี้เหล็กที่ออกมาเลยครับ คือมันกลึงง่ายมาก แม้รอบต่ำๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นมอเตอร์ที่มันแรงบิดไม่ดีเนี่ย รอบต่ำๆเนี่ยกลึงไม่ได้แน่นอนนะครับ มีพี่ๆถามเข้ามานะครับ เมื่อไหร่จะทำกลึงเกลียวกับเดินออโต้ เดี๋ยวทยอยลงคลิปให้นะครับ พี่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำคลิปเลย